สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ไม่ถือไปประมาณสัก20 นาทีอะค่ะ
อ๋อ
อืม
ไอติมไอติมไอติ
ผมแม่น
แบบไหนคะแบบไหนคะคนขายไอติม
ม
อยู่ได้นานประมาณถ้าหนูถือไปประมาณสัก20 นาทีอะค่ะ
อ๋อจะไปฝากพ่อผู้ใหญ่
เยลลี่เลยครับ
ใช่ไหม
พวกเยลลี่เนี่ยจะไม่ค่อยละลาย
เดี๋ยวรีบไม่ค่อยละลายใช่ไหมคะ
ครับผม
งั้นก็จัดมาให้หนูเลย
โอ้
ครับผม
วันนี้แม่ผู้ใหญ่เลี้ยง
กี่แท่งครับผม
เลี้ยงให้พ่อนะ
อ่า
<laughs> โอ
เอาอันไหน้ดี
ยนึกว่าของฟรีจากลุงจิมอีก
อันไหนอร่อย
อ้าวคุณครูเลี้ยง
อันนี้เผือกใช่ไหม
โอ้
ไม่อันนี้คุกกี้คุกกี้
ยคุณครู
ถ้าเป็นเผือกมีเป็นถ้วยอย่างนี้
โอ้ย
ลุงจิม
แต่นี่
หมดแล้ว
เลี้ยงแม่แม่ขายมาที่พีชเมื่อกี้นี่
มีรวมมิตรทุเรียน
โอ้
ถั่วดำ
ย
เออลุงจิมเป็นไอเสียเลี้ยงตลอดเลี้ยง
ถ้วย
ไม่วันนี้ไม่มีตังค์ครับ
ประจำ เสียไม่มีตังค์วันนี้ โอ้ย
อุ้ยเห็นแบงค์ร้อยแล้ว
โอ้โหโหโห
เห็นแบงค์ร้อยแล้วเขาน่าจะเลี้ยงเราแล้วล่ะ
เสียใจ
เอาอัน
อ้าว
ช่องใหญ่ต้องเลี้ยงช่องเล็ก
ทุเรียนให้หน่อย
โอ
ทุเรียนเอาเป็นแท่งห้รือว่าเอาเป็นแบบ
ย
ช่องใหญ่ต้องเลี้ยง
แซนด์วิช
นี่แหละมัน
ช่องเล็ก
แท่ง
ใช่
เอาเป็นแท่งนะ
อันนี้ก็อยู่ได้นานใช่ไหมคะ
ฮะ
อันนี้ก็อยู่ได้นานเหมือนกันเพราะว่าน้ำแข็งไงนี่มันมาตรฐาน
เออ
อ๋อ
กว่ามันฟิต
โอ้หลบ เลยแบงค์ร้อยหลบเลย
มันแข็ง
อันนี้เป็นกะทิเหรอคะ
อันนี้เป็นเผือกครับเผือกกะทิ
โอ้เอาเผือกกะทิก็ได้ค่ะอันเท่าไหร่จ๊ะ
ฮะ
10 บาทครับผม
ป้อนเลยเหรอถึงกับป้อนลุงจิมนี่เลยนะไม่มี
มาให้แม่หน่อยค่ะ
ครับผม
แรงแล้ว กระเป๋าแบนแฟนทิ้งไม่มี
เอาทุเรียนหนึ่งแท่งก่อนทุเรียนหนึ่ง
มีแต่
จกแล้ว
ครับ
จกกระเป๋าแล้วค่ะตบให้ดู
โอ้จ่ายแล้วนั่นจ่ายแล้ว
ไอ้นะคะช่วงนี้ไอ
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณขอบคุณ
<laughs>
มันเดี๋ยวไอ้กกตูมมีงานบุญเหรอครับวันนี้
มี
อ๋อเดี๋ยวรีบครับ
วันที่13 14อยู่ดงหลวงเนอะ งานพิธีพระราชทานเพลิงศพ
โอ้ย
ดงโอ้โห
ของใคร
13 14 นี่ของพระ
เพราะป่านมีทอไอศกรีมอยู่ที่นี่หลาย
ไอศครีมทางนั้นเขาก็มี
โอ้โห ดงหลวง
งานแบบใหญ่
งานอัน
ดงหลวงน่าไม่
งานบุญ
ไปไม่ถึง
บุญอันเอ็ดบุญหาคนตายนะ
ไปไม่ถึงไปไม่ถึง
วันนี้ไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเลย
ป้าหาเงินจนกระเป๋าสิขาดย่าหนิง
นี เนี่ยจะเอารถอะไรดี
นั่นนะ
นี่เหรอใครเลี้ยงอ่ะ
อ่า เอาช็อกโกแลตชิพก็แล้วกันแน่
เอาใครเลี้ยงอ่ะ
ช่องใหญ่เลี้ยงช่องเล็ก
ช่วงใหญ่เลี้ยงช่วงเล็กเขาบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใครเลี้ยงผม ใครทำไมกล้าเลี้ยงผม
ผมก็ไม่
อ
อื
ื
ม
ม
ฮะ
เจ้าจะกินนี่ค่อยเสียสละให้
เอา
นี่มีการเสียสละอีกอ่ะ
เอาของใคร เอาใครเลี้ยงผม
อันนี้ของเรา
เอาคุณเฟื่องไง
โอ้ฝากกดติดตามเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะครับ
นึกแล้วเชียว นึกแล้วเชียว
เอา
ได้กินแล้วก็ต้องฝาก
เลี้ยงไหมล่ะนี่
เอ้า
เนี่ยตอนออก
ก็เลี้ยงไหนล่ะ
ใครว่าเล่นล่ะนี่ดิ
นี่ไหนอ่ะ
จักบาทคะนี่
เอาก็บอกว่าถ้าเฟื่องบุญชูเลี้ยงก็
มึงไม่พูดเฉยๆ
10ใช่ไหมคะนี่นะ
ครับผม
เฟื่องบุญชู
จ้ะ
Channel นะครับ
10 บาท
ฝากด้วยนะคะ
เอาไปสัก10,000 คนนะครับ
นี่นะคะสาธุ ไลฟ์สดดู
เอา
คลิปฝากติดตามนะคะ
โอ้
แอน5 บาท
มือสั่นเลยมีคนเลี้ยงไหมวันนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอลุงจิมเคยเลี้ยง
สั่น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 
มีครับผม มีช็อกโกแลต
โอ้
แสดงว่าคนอื่นไม่เคยเลี้ยง
เออ
จริงไหมคะลุงจิม
เอาเป็นขนมปัง
ใช่
ป๊าด
จริงเหรอลุงจิม
แก้วหรือว่า
โอ้เจ้ามีแหวนเพื่อสุขภาพด้วยเนี่ย
มันก็สาธุเอาขึ้นหิ้งไปเถอะ
เอา ลูกสาวค่อยขายอยู่
จริงเหรอคุณ
ใช่ โอ้ยมดตะนอยกัด
แต่ใส่แล้วดีนะ ร้อนมันอากาศร้อน
มันเพื่อสุขภาพ
อืม
ร้อนจริงๆนะคะ
ใส่แล้วดีนะแม่
อ๋อค่ะ
มันเพื่อสุขภาพมันจะมีสร้อยมีเหล็ก
ของหนูมีไอ้นั่นด้วยแต่ว่าหนูไม่ได้ใส่มาหนูไม่ได้มา
เดี๋
เออลูกสาวผมขายอยู่
ยวฟังคุณเฟื่องพูดดีกว่า เอ้าไอศครีมแม่หันอยู่ใส่นอกบัดนี้
โอเคครับขอบคุณครับ ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงครับ ช่องใหญ่เฟื่องบุญชู
เดี๋ยวไปฝากพ่อนะคะ นี่ได้แล้ว แม่ถึงถามว่าเอาไปสัก20 นาทีจะละลายหรือเปล่า
มันน่าจะตกป่องก่อน
ตกป้องก่อนบ่รู้เอาเสื้อบังหนูเก้า
ตกดอก ป้องมันน้อยอยู่ใส่ได้อยู่
พี่แม่เนี่ยพี่
ป้องได้อยู่นี่ไม่ออกได้ลูกนี่
บ่ดอก รอดมันนะเจ้าจะใส่นี่
นี่เด้แม่ก็ถือนี่ลูกอันนี้นะ กินอะไรโกโกไลท์อ่ะชอบช็อกโกแลตจริงๆเนาะไอศครีมนี่แม่น่ะกินแล้วแค้นอันนี้นะ
ไอติมครับ ครับผม พอดีมันไม่ทำร้ายผมครับผมเลยไม่แค้น
กิน25 บาท
โอ้ <laughs> สุดยอดคำคมนะคะ มันไม่ทำร้ายโกโกไลท์
ครับผม เลยไม่คาดแค้น
เอาเงินขอก่อน
อันนี้
เดี๋ยวเราจะไปนะคะเอาไอศครีมไปให้พ่อก่อนนะคะพ่อผู้ใหญ่อยู่บ้านไร่ค่ะ ไปกันค่ะ นี่มาถึงบ้านไร่แล้วค่ะนะคะ หนูวายหนูวายมานี่เร็ว ตื้อสั่นขนเลยนะคะนี่ แดดร้อนมากค่ะเดี๋ยวไอศครีมเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าละลายหรือเปล่า ที่ถามไปเมื่อกี้นี้ก็อยากจะเอามาให้พ่อนะคะ ว่ามันยังจะละลายหรือยังนะคะ มาจากบ้านลุง เดี๋ยวไปให้พ่อก่อนนะคะ เอาเผือกนะคะอันนี้เป็นนี่ค่ะไอศครีมเป็นกระป๋องนะคะ เดี๋ยวไปดู คุณพ่อ เอาค่ะ นี่ แกะดูค่ะว่าละลายหรือยัง
กลับไปเบิ่งคลิปเก่านะครับคลิปที่วิธีการปลูกนะครับ
นี่นะคะมะม่วงแก้วสงสัยพ่อกินเมี่ยงไปแล้วค่ะ ไอศครีมนะคะ แม่ก็เลยกินเนาะพ่อไม่กินพ่อกินเมี่ยงมะม่วงไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะปวดท้องค่ะ ก็เลยไม่กินคุณแม่ก็ต่อยเลยนะคะ อร่อยมาก เอาถือมาถึงบ้านไร่นี้นะคะ ยังอะไรนั่นอยู่ค่ะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ ร้อนมากเลยค่ะ นี่นะคะ มาถึงบ้านไร่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะคะ ยังร้อนเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ โอ้โห ร้อนแรงซะด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเปิดน้ำก่อนนะคะ น่าจะอาบน้ำก่อน ร้อนจัง อาบน้ำก่อน โอ้เดี๋ยวค่ะ เปิดน้ำใส่ถังก่อนนะคะ เปิดน้ำใส่โอ่งไว้ นี่ เดี๋ยวก็ค่อยสับขึ้นไว้ใหม่นะคะ แล้วก็คอยให้เต็มถังตลอด อันนี้คุณแม่เพิ่งล้างไปนะคะ ล้างไปเมื่อตะกี้นะคะ โอ้โห เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ถ้าอาบน้ำ นี่เรามาดูด้านนอกค่ะ มีห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีห้องที่สองอันนี้เป็น นี่นะคะ อันนี้ก็ยังเต็มนะคะ ก็มีครีมอาบน้ำทีพีสกินนะคะ โฟมล้างหน้าทีพีสกิน ทีพีสกิน แล้วก็จะมี เจลนะคะ เซรั่มก็มีนะคะ นี่เราอาบทุกครั้งก็ต้องใช้นี่นะคะนี่ อันนี้เป็น ซิโครี่นะคะนี่ เป็นเจลอาบน้ำนะคะ ใช้แล้วก็หอมนะคะทุกคน ก็จะมีอยู่ที่ห้องน้ำนะคะ ประจำคุณแม่ก็ใช้เป็นประจำค่ะ อากาศร้อนมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็เปิดไว้ เปิดสองที่เลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ โอ้นะคะ อันนี้ ต้นเดฟนะคะ อยู่หน้าห้องน้ำก็จะมีอยู่4นะคะ มีอยู่4อัน นี่เวลาลมพัดจะได้ยินเสียงต้องแตงต้องแตงเลยนะคะ ก็เสียงดังดีค่ะ ยามลมมา ก็จะล่มมาฝั่งนี้นะคะ นี่ หอม นี่ค่ะ หอมดอกอันนี้ค่ะ นี่ต้นโมกนะคะ ทุกคนก็กำลังออกดอกสวยๆเลย อันนี้เป็นเข็มแดงนะคะ ดอกเข็ม โอ้ สวยเนาะค่ะ อันนี้ใบย่านางค่ะ ยังไม่ได้เอาไปลงดินอยู่ ใบย่านาง นี่นะคะ ดอกเข็มสวยๆเลย อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ บ่าย 3กว่าๆค่ะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ